ตรงมาลายูเนี่ยรัฐปราบปรามแต่พวกพม่าทำไมรัฐไม่ใส่ใจ พวกจีนที่เข้ามาแย่งคนไทยทำมาหากิน จีนพม่า จีนพม่า แย่งคนไทยทำมาหากิน รัฐบาลกลับไม่สนใจ อันนี้เป็นกระเพาะปลา เมื่อกี้ขึ้นไปเอามันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่อุ่นชามเดี๋ยวรอให้มันร้อนอยู่ในนี้ให้มันละลาย นี่ให้มันละลาย เห็นมันเดือดพล่านแล้วนะเราก็เลยแบบ นี่ มีอุ่นอยู่เส้นหมี่อยู่ พอผสมน้ำเย็นตาโฟลงไป ที่เราใส่พริกแล้วอ่ะมันจะได้แบบว่า มีรสชาติ อันนี้มันเป็นน้ำแข็งอยู่ แต่หมูสับเมื่อกี้ดูว่ามันเดือดแล้ว ดูเลือดอย่างความเริ่มเลย หมูสับอ่ะ เมื่อวานสั่งอันนี้มากินไม่อร่อย อร่อย อร่อยอย่างไม่อร่อยไม่มีกลิ่นหอมควันเทียนอะไร ส่งข้อความไปหามาแล้วบอกไม่อร่อย ปกติเขาต้องอบควันเทียนไงอันนี้มันไม่ได้อบเลย เคยกินไหมอร่อย โลหนึ่ง249ไอ้2 โล249สั่งจาก TikTok มันไม่อร่อย อันนี้เป็นกระเพาะปลา แต่ว่ามันยังไม่ละลายยังไม่หมดอันนี้เป็นน้ำแข็งอยู่ไง อันนี้เป็นหมูสับที่แม่ซื้อมาจาก ต้มเลือดหมูเจมาลี สวนมะลิซอย3เขาขาย7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง อร่อยมาก เป็นต้มเลือดหมูที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย แม่ขึ้นไปเอาเส้นหมี่เพราะว่าเดี๋ยวมันเละ อันนี้มันล้นไง อันนั้นเราต้มไม่ได้เราก็เลยใส่ชามหนึ่ง แล้วก็ หลายวันนี้ไม่สบายเพราะฝุ่นพิษนะ มันทำให้แม่เจ็บหน้าอก แล้วก็ตัวเป็นผื่น แล้วก็ คันเปลือกตาเมื่อคืนเนี่ยเปลือกตาเนี่ยคันไปหมด ฝุ่นพิษเนี่ย ตอนนี้ที่อเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ เขาไม่สนับสนุน LGBTQ นะ แต่ว่าไทยเราวันนี้มีกฎหมายละ กฎหมายรับรอง ให้จดทะเบียนสมรสได้ อันนี้จะมี คนดังๆอ่ะไปจดทะเบียนสมรสหมดเยอะ วันนี้ยังกินของเก่าอยู่ ที่ซื้อมาไง ตั้งใจซื้อมาอะไร เพราะฉะนั้นกินต้มเลือดหมูไป700กินกระเพาะปลา200เป็น900แล้วเราก็มากินได้5 วันไง ประหยัดไง แล้วเราก็ไปกินเย็นตาโฟฮ่องเต้ด้วยไง เย็นตาโฟฮ่องเต้มันไม่อร่อย น้ำไม่ร้อนซอสเย็นตาโฟไม่อร่อย กากหมูแข็งยิ่งกว่าก้อนหิน ผิดหวังมากเคยไปกินอร่อยมากแต่คราวนี้กินเนี่ยผิดหวัง คือเคยไปกินแล้วมันอร่อยไง ฉันกินเยอะฉันจะกินกับเขาตั้งเกือบ700 บาท ของ มันเป็นน้ำ กระเพาะปลาใส่เส้น แล้วเราก็ใส่น้ำเย็นตาโฟที่มีพริกไง มันก็จะแซ่บๆหน่อย เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย แต่เลือดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปต้มใหม่ เลือดยังกินไม่ได้ เลือดเดี๋ยวไปต้มใหม่ อันนี้หมูสับเจมารี เป็นสันสวัสดีมากินข้าวสุภัตตา สอนจักยาสวัสดีมากินด้วยกัน บุษบาอุ่นคุ้มมาเร็วลูกรักมากินเร็ว แม่ชอบกินหมูสับแบบนี้ เรียกหมูสับโบราณหมูเด้งไม่ชอบเนี่ยอร่อย วันนั้นไปกินร้านเด็กเส้นจับยวนใช่ไหมที่เขาเพิ่งเปิดมา ที่สี่แยกมอเกษตรนะ เมื่อสอนเขาแล้วบอกว่า ต้องปั้นหมูสับ เป็น ลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย มันถึงจะติด ขอบคุณแม่บุษบาอิ่มคุ้นแชร์ให้แม่ขอบคุณมาก รู้ไหมว่าทำไมยิ่งจับ ทำไมจู่ๆก็ต้องออกจากรายการเพราะอะไร ไปเชิญหมอดูคนนึง มาออกรายการ แล้วก็ ไปทายว่า คดีของแตงโมอ่ะเกิดจากฆาตกรรมไม่ได้ คดีมันยังอยู่ในศาลเลย ศาลจะพิพากษาประมาณเดือนเมษายน คดีมันใหญ่โตแบบเนี้ย เอาหมอดูมาดูไม่ได้หรอก หมอดูแม่งมั่วแม่งตอแหลอยู่แล้ว เพนสันชอบกินหมูสับเหมือนแม่เลยใช่ไหม เพนสันชอบเหมือนแม่ คะน้าหมูกรอบไม่ค่อยชอบ วันนั้นพี่แขกทำมาฉันกิน โอ้โหกินข้าวกันนะ2 กล่องเลย คะน้าหมูกรอบอ่ะอร่อยมาก พี่แขกทำมาอร่อยมาก อ๋อชอบกินหมูสับเป็นก้อนๆ ร้านจับยวนอ่ะ จับยวนอ่ะ เด็กเส้นจับยวนอ่ะ มันให้ลูกจ้างทำมันไม่ได้หรอก ลูกจ้างคุณแบบไม่ใช่มืออาชีพนะ มันไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ แบบหมูสับเป็นแบบไปเฉาะเป็นเละๆอ่ะ แต่แม่บอกเขาไปเรียบร้อยแล้วบอกต้องทำแบบนี้ เขาไหนเขาขายกระเพาะปลาถุงละ50 บาทดูก็ใส่เกินเนี่ย ไม่รู้ว่าขี้เกียจหั่นหรือว่าอะไร เกินไก่ อันใหญ่ไปเริ่มเลย แต่มันเปื่อยนะ ไปถึงนั้น 7:30 ร้านกระเพาะปลาเนี่ยคนเข้าคิวเป็นร้อยเลย <coughs> เนี่ยเห็นไหม ทำชิ้นใหญ่ๆ ขนาดขายถุง50 บาทเต็มถุงเลย มีไก่ใบหนึ่ง ไข่ต้ม มีเกลือชิ้นหนึ่ง มีเลือดชิ้นหนึ่ง เนี่ยเลือดชิ้นเท่านี้แล้วก็มีปีกไก่อันหนึ่ง เนี่ยดูเลือดก็ได้คุณผู้ชมดูดิ อุ้ย2 ชิ้นด้วย2 ชิ้นด้วย กระเพาะปลา แล้วมีเส้นหมี่ให้ด้วย สวนมะลิซอย 3ต้มเลือดหมูจิ้มมาเลยคนที่ขายกระเพาะปลาเนี่ย เป็นน้องสะใภ้ ฉันไปถึงตกใจเลย 7:30 เช้านะคนเข้าคิว100 คนอ่ะรอซื้อกระเพาะปลา ฉันเข้าใจเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาขายแค่9 โมงก็หมดใช่ไหมคนก็รีบไปซื้อมันถูกไง ซื้อแล้วก็ไปกินเป็นอาหารเช้าไง ไม่ต้องทำ ทำก็ไม่ได้หรอกเยอะอย่างเงี้ย อันนี้ขายถูกขายถูกมากเลย อันนี้อลัวที่สั่งมาจากเพชรบุรีแม่หลอก2 โล 249 บาท มันไม่อร่อยอ่ะมันไม่มีความหอมอะไรเลยเนี่ย มันน่าจะอบควันเตรียมอะไรให้มันมีความหอมนี่ไม่มีความหอมเลย เนี่ย เคยกินไหมอลัว ไม่มีความอร่อย ใน TikTok ไงมันซีซัว นี่จะส่ง กินอลัวแล้วมันแบบ มันหวานนะคุณผู้ชม แต่ว่าเรากินเผ็ดแล้วเราก็กินอันนี้แบบแก้เผ็ดใช่ไหม แต่มันไม่อร่อยอ่ะ ไม่มีความหอมอะไรเลย กินชามะนาว เขาจะให้ตังค์เนาะ พ่อแม่ไรเดอร์บอก ยังไม่พูดถึงถูงู ตอนเนี้ยเหล็กกำลังร้อนมันต้องรีบเรียกมันไปเลย20 ล้านโง่ แบบยังไม่พูดตรงนี้โง่ พอเขาไม่เล่นข่าวเขาก็ไม่จ่ายมึงแล้วเดี๋ยวมันก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วเพราะคดีนี้ยังไงมันก็ประหารชีวิต มันรับสารภาพมันก็จำคุกตลอดชีวิตติดคุก8 ปีก็ออกมึงก็ไม่ได้ตังค์โง่ ตอนนี้เมื่อคืนนี้ฉันดูอยู่ไง พ่อแม่ของไอ้คนที่มันไป งานศพนะไอ้แขกนั่นน่ะ ที่ขายผ้าอยู่สุขุมวิท 10เขาไปงานศพไปกราบขอโทษ ญาติของไรเดอร์ลูกเมียเขาไง แล้วเขาบอกว่าเขาจะชดใช้เยียวยาอีนั่นรีบพูด ยังไม่ขอพูดตรงอีโง่ ตอนนี้เหล็กกำลังร้อนน่ะมึงต้องรีบเรียกไปเลย20 ล้าน ไม่ต้องไปฟ้องถ้ามันจ่ายอ่ะเหมือนเอ็มเอกชาติเห็นไหม แบงค์เลตเตอร์เห็นไหมป่ะ มึงรีบเรียกไปเลยโง่เรียกไปเลย20 ล้าน เขาไม่จ่ายมึงหรอกอย่างมากเขาก็ต่อมึงเหลือ2 ล้าน จะได้เอาเงินมาดำรงชีวิตอีโง่ ชามะนาว กินอาลัวแล้วมันแบบ มันเลี่ยนไงคุณผู้ชม มันไม่อร่อยเลยมันไม่มีความหอมอะไรเลย สั่งมาจาก TikTok เขาแบบพี่เช็คคนมาสวัสดีปีใหม่คุณสนธิที่บ้านพระอาทิตย์ เพื่อนไรเดอร์ อดห่วงภรรยาและลูกไม่ได้ หลังสูญเสียเสาหลัก ร่วมกันมอบเงินช่วยเหลือ แม้ไม่มากมายแต่เป็นน้ำใจจากคนสู้ชีวิตมาด้วยกัน คือไม่รู้ทำไมศาลให้ประกันตัวเราไม่เข้าใจ ศาลให้ประกันตัวได้ยังไง พฤติกรรมแบบนั้น